แดงหมดเลยแดงยันพวงมาลัยเลย แล้วนาฬิกาก็ติ๊กเป็นสีแดงมาให้อีกด้วยนะครับเรือนไมล์คันนี้ก็เป็นสีแดงอีกด้วยนะครับไปขออั่งเปากับอาม่าผมบอกเลยว่าอาม่าให้ตังค์เยอะแน่นอนถ้าขับสีแดงขนาดนี้ไปนะซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้ต้องบอกอีกย้ำอีกนะครับว่าเป็นตัว เอ็น เอ ตัวสุดท้ายหรือว่าเป็นเครื่องยนต์หกสูบที่ไม่มีเทอร์โบตัวสุดท้ายเลยราคาไม่ตกมาปีสองปีแล้วอะสองปีได้แล้วอะก็ยังอยู่ราคานี้อยู่เลย สวัสดีครับผมพบกับแท็กจากเต็นท์รถคุณหญิงอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มากับน้อง Porsche อีกแล้วนะครับผมแต่ตัวนี้จะเป็น Porsche Cayman เก้าแปดหนึ่ง ที่กลายร่างมาเป็นรูดอฟแล้วครับผมมาเป็นน้องกวางเลยเพราะว่าช่วงนี้ก็เทศกาลคริสต์มาสนะครับผมก็เต็นท์คุณหญิงอยากจะทำอะไรให้มันมีสีสันหน่อยนี่แปลงร่างน้องกบคันนี้มาเป็นน้องกวางเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมรถเข้าใหม่ประจำเดือนของเรานะครับผมก็คือน้อง Cayman เก้าแปดหนึ่ง สีแดงสดใสคันนี้นี่เองนะครับผมเดี๋ยวมาดูทำความรู้จักกันดีกว่าว่าเจ้า เก้าแปดหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับแน่นอนนะครับผม Porsche Cayman เก้าแปดหนึ่ง นะครับก็จะเป็นรถสปอร์ตสองประตูเครื่องวางกลางนะครับผมและเครื่องยนต์คันนี้นะครับถ้าผมเปิดฝาหน้าขึ้นมาเนี่ยคุณก็จะไม่เห็นเลยเพราะว่าเครื่องยนต์ของเจ้าตัว Cayman เก้าแปดหนึ่ง เนี่ยจะเป็นเครื่องวางกลางนั่นเองนะครับผมอุ้ยจมูกหลุด <laughs> โอเคก็คือเปิดขึ้นมานะครับตรงนี้จะเป็นที่ใส่ของหมดเลยนะครับผมไฟนะครับผมเจ้าเก้าแปดหนึ่งเนี่ยแน่นอนนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับผมซึ่งจะเป็นไฟแบบวงรีสองอันตรงนี้บอกเลยว่าสวยงามมากนะครับแล้วก็ส่วนตัวรถเองนะครับแน่นอนว่าเป็น Porsche นะครับเขาก็จะเน้นความดุดันตรงนี้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็จะมีสันตรงไฟหน้ามาให้ด้วยนะครับผมเพิ่มความเท่และเอกลักษณ์ของ Porsche นั่นเองนะครับมาดูข้างๆกันต่อนะครับผมข้างๆเนี่ยเริ่มจากออปชันเลยดีกว่าเพราะว่าออปชั่นเจ้า เก้าแปดหนึ่ง คันนี้นะครับได้เพิ่มล้อแม็กมาเป็นแบบ ยี่สิบ นิ้วด้วยนะครับผมซึ่งจะเป็นลายแบบ Carrera นะครับผมดูค่อนข้างสวยงามลงตัวกับตัวรถเลยถ้าเป็นผมนะเอาไป dip สีดำอีกนะบอกเลยว่าหล่อกว่าเดิมอีกด้วยแล้วก็จะดุดันกว่าเดิมอีกด้วยแต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบนะใครชอบแบบไหนนะครับจะเป็นล้อดำหรือล้อเงินอย่างนี้คุยกันมาในคอมเมนต์ได้นะครับอ่ะมาข้างๆกันต่อนะครับผมรถคันนี้นะครับก็จะมีที่ดักอากาศอยู่ตรงนี้มาให้นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเซตไว้อยู่ที่ตรงนี้นั่นเองนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ที่วางกลางแล้วต้องบอกเลยว่า Cayman นะครับเป็นรถที่ขับสนุกมาก handling ดีมากเพราะว่า Center Gravity ของตัวรถคันนี้เนี่ยจะค่อนข้างอยู่ตรงกลางเลยนะครับผมอันนี้ว่าถือว่าดีมากมาถึงโซนหลังนะครับโซนหลังของเจ้า Cayman คันนี้นะครับเริ่มต้นที่ไฟก่อนเลยไฟก็จะมีความเท่นะครับความดุดันโดยที่ว่ารถคันนี้เป็นสีแดงอยู่แล้วนะสับกับไฟตรงนี้นะโอ้โหสวยเลยนะครับข้างใต้ของเรานะครับท่อก็จะเป็นท่อแบบออกกลางนะครับผมดูค่อนข้างเท่เลยตัวกันชนนะครับผมข้างหลังเนี่ยก็จะใช้สีดำสลับกันนั่นเองสปอยเลอร์ด้านหลังนี้นะครับสามารถหุบลงเปิดขึ้นได้นะครับแล้วแต่ชอบเลยแต่ปกติแล้วถ้าคุณขับเกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยตัวสปอยเลอร์เนี่ยเขาก็จะขึ้นแบบอัตโนมัตินั่นเองและที่ผมบอกว่าเครื่องยนต์คันนี้วางกลางนะครับนี่แล้วข้างหลังทำอะไรได้ อุ้ยหูหลุด ข้างหลังนะครับผมก็สามารถวางของได้แบบเต็ม steam เลย และอยากให้เห็นนะครับว่าคันนี้เนี่ยไม่ได้แดงแค่ข้างนอกนะครับ แดงยันพรมข้างหลังเลยนะครับผมแล้วพรมในรถทุกอย่างแดงมาหมดเลยนะครับผมเข้ามาข้างในนะครับผมก็จะเริ่มจากสีเบาะกันเลย เพราะว่าเบาะคันนี้นี่แดงแดงหมดเลย แดงยันพวงมาลัยเลยนะครับผมเพราะว่านี้ติ๊กออปชั่นเป็นเบาะแดงมา แล้วเบาะของเขานะครับจะเป็นเบาะแบบ สิบสี่ way เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมกับเครื่องเสียง Bose ที่ให้มาแบบจัดแน่นจัดเต็มเลยนะครับผมส่วนตัวรถเองนะครับมีออปชั่น Sport Chrono มาให้นะครับมีนาฬิกาและนาฬิกาก็ติ๊กเป็นสีแดงมาให้อีกด้วยนะครับไม่พอนะครับนาฬิกาสีแดงไม่พอเรือนไมล์คันนี้ก็เป็นสีแดงอีกด้วยนะครับเป็นตัว Guard Red ต้องบอกเลยว่าดุดันมากคือ ถ้าเป็นคริสต์มาสนะ แล้วขับรถคันนี้นะ บอกเลยว่า เข้ากับธีมมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเฮ้ยซื้อไม่ทันคริสต์มาสแล้ว ยังมีอีกหนึ่งเทศกาลครับตรุษจีน ขับไปขออั่งเปากับอาม่า ผมบอกเลยว่าอาม่าให้ตังค์เยอะแน่นอน ถ้าขับสีแดงขนาดนี้ไปนะ บอกเลยว่าเจ๋งมากๆนะครับ ต่อมานะครับผมพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมมี paddle shift มาให้ และทีเด็ดของคันนี้นะครับอยู่ที่เลขไมล์เพราะว่าคันนี้นะครับผมได้เลขไมล์แค่ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย โลอ่ะแล้ว หมื่นเก้าพันเก้าร้อย โลเนี่ยแท็กพูดจริงหรือเปล่า รถปีคันนี้เราเป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้นะครับ service อยู่ที่สยาม nine one one นะครับผมเช็คประวัติได้นะครับผมประวัติอยู่ที่สยาม nine one one เลย แล้วก็คันนี้นะครับผมออกจากศูนย์เซตพอยต์มานะครับผมผมก็ไปเช็ค background ของรถคันนี้มาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าเลขไมล์คันนี้เนี่ยตรงเป๊ะเลยนะครับผมก็ใครที่หา Cayman ที่ราคาย่อมเยานะครับผมแล้วไมล์น้อยๆนะห้ามพลาดคันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นรถ Cayman เก้าแปดหนึ่ง ที่ไมล์น้อยที่สุดในตลาดแล้ว จะขอบอกสเปคคร่าวๆเครื่องยนต์อีกนิดนึงละกันนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับผมหรือว่า สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะครับผมและเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับยังจะเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นแบบ หก สูบอีกด้วย ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้ต้องบอกอีกย้ำอีกนะครับว่าเป็นตัว เอ็น เอ ตัวสุดท้าย หรือว่าเป็นเครื่องยนต์ หก สูบที่ไม่มีเทอร์โบตัวสุดท้ายเลย น่าเก็บมากๆแล้วผมอ่ะเป็นคนขายรถอยู่แล้ว รถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าราคาไม่ตกมาปี สอง ปีแล้วอ่ะสองปีได้แล้วอ่ะก็ยังอยู่ราคานี้อยู่เลย มากี่คันกี่คันก็ไปด้วยนะครับ เพราะคนหาซื้อคนหาเก็บอยู่ ยิ่งนับวันมันยิ่งหายไปจากตลาดแล้ว แล้วผมบอกเลยว่าเป็นรถ collector ในอนาคตแน่นอน เพราะว่าจะไม่มีอีกแล้วนะครับผมที่จะเป็นเครื่องยนต์สันดาปที่เป็น เอ็น เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเจ้า เจ็ดหนึ่งแปด เนี่ยเป็นเทอร์โบไปแล้วตัวนี้นี่น่าเก็บเลย คือซื้อไปใช้ก็คุ้มใช้อะราคาไม่ตกเลยนะครับแล้วยิ่งได้เลขไมล์อย่างนี้นะ มาดูที่เต็นท์คุณหญิงนี่ดีกว่านะครับผมอ่ะมาถึงช่วงขายผมนิดหน่อยดีกว่านะคันนี้นะครับผมเป็น Porsche เก้าแปดหนึ่ง นะครับวิ่ง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย โลนะครับปี สองพั สิบสี่ เกียร์ พี ดี เค นะครับผม คันนี้เสนอขายอยู่เพียง สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ได้ออปชั่นมาแบบจัดแน่นจัดเต็มเลยนะครับ สีสันนี่บอกเลยว่าดูเด่นบนท้องถนนแน่นอนนะครับผมก็ใครที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ช่องทางที่ผมแปะไว้เลยนะครับผมส่วนรถคันนี้นะครับถ้าเกิดใครอยากคุยเรื่องจัดไฟแนนซ์อะไรอย่างนี้ก็โทรมาได้เลยนะครับผมรับคำปรึกษาหมดแน่นอนนะครับผมใช้เงินนิดเดียวในการออกรถก็ได้ ถ้าเกิดคุณไม่อยากจะใช้เงินเยอะอยากจะเอ้ย เอาเงินเอาเงินตรงนั้นไปลงทุนแล้วก็ผ่อนไปดีกว่าก็สามารถทำได้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ และใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วแล้วจะเป็นรถอะไรต่อไปนะครับ รอดูรอติดตามที่ช่องเต็นท์รถคุณหญิงนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ